หน้าหีสัตว์อยากเข้ามาดูก็ดูนะไอ้แม่เย็ดไม่อยากดูก็ออกไปใครเย็ดแม่คือแต่มันก็ปวดอะเว้ย
เออ เฮียมึงมึงปิดปุ๊บมึงเหมือนมึงอยู่คนละโลกเลยอะ
เออมัน
เนี่ยกูปิดแล้วเหมือนอยู่คนละโลกเลย
คือคือมันไม่มีความสวยเลยเว้ยถ้าปิดแล้วอะ
ว่าเราเราควรตัดไผ่ทิ้งว่ะ
กูว่าแหละ ไปเพื่อน
แม่งเดินลำบากนี่เป็น
ขบวนการตัดไผ่ทิ้ง
ตัดเป็นบางอัน
ได้ประมาณอันหลอกตามหมดเลยเฮีย
ไม่เอาสวยดี
ทำไมมัน โอ้โหสวยดี สวยเพราะมี shader ครับอะ
ใช่ไงอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง อืม คือไม่ส่วนหนึ่งหรอกเฮียส่วนมาก เอ้ยมึงมึงเอาออกแค่ทางอันนี้เพราะว่าเผื่อเดินกลับบ้านแล้วเราหาไม่ค่อยเจอ
เนี่ยกูทำเขียว
สวัสดีครับผมโจโฉวันนี้ผม
เออเออเนี่ยนะ
พาทัวร์ในป่าไผ่
เฮีย อุ้ยเฮีย
ทำ
แม่งไม่มีการย้อนแสงด้วยตอนเข้าบ้านแม่งมืดไอ้เฮียตอนเข้ามาแม่งสว่าง
ใช่ใช่ใช่ โคตรสวยอะ เดี๋ยวกูทำเคียวก่อน
โอ้จิปปี้ดอปเลยอะ yes yes yes
พี่โดบ พี่โดบโดบโดบ
จิปปี้ดิบดิบดิบ
พี่โดบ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  yes yes yes
เก็บไผ่มาทำเฮียอะไรเยอะแยะวะเนี่ยกูอยาก รู้ มันมันจะทำอะไรได้ปะไผ่
yes yes
มันไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกมันเอาไว้ให้แพนด้ากิน
เอ้าแค่เนี้ย
เออใช่ แค่นั้นแหละ อืม ทำนาต่อ
เราไปไหนกันต่อ
อันนี้เดี๋ยว
เราต้องมี passion ในการเล่น
วันนี้กูต้องไปโลกให้ได้เพราะว่าไหนๆคลิปนี้ก็แบบมันยังไงอะเดี๋ยวมัน ดูแต่ดูดูดูแต่บ้านอะ
หาทำนรกไหม
เออใช่นั่นแหละ กูว่าตอนนี้คนดูแบบไอ้เหี้ยอยู่ในบ้านไอ้สัตว์ติดบ้านเลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยคือคือมันต้องรอสี่สิบห้าวิก่อนถึงจะไอ้นี่ไงพูดพูดคำหยาบได้ ใช่มันต้องรองี้ก่อน มันมันต้องรอสี่สิบกว่าวิอะถึงจะพูดคำหยาบได้ในคลิปอะ
เย้
แต่ว่า
จำโจ๊ะโจ๊ะ
แต่ว่าเปิดเปิดมาคือเราเหี้ยเลย <laughs> เปิดมาคือเราเหี้ยใส่กันเลย
<laughs>
เฮ้นี่กูทำป้ายติดแล้วนะ
โอเค
ตบตำโจ๊ะโจ๊ะอะที
<laughs>
เหี้ย เหี้ย
อย่าสนใจครับผมเอากาวอะ
กูขำว่ากูดูเหี้ยอะไรแล้ว กลัวตอนเล่นแล้วแม่งมันเดินจัดแล้วกูขำใช่ไหมแล้วกลัวแม่งถ้าคนดูเขาแม่งด่าขำเหี้ยเยอะแยะไอ้แม่เย็ดอะ มีเหี้ยอะไรให้มึงขำบ้างไอสัตว์เอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยแล้วมันหายไปไหนไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วคน แล้วคนดู
ขายอะไอสัตว์
แล้วคนดูไม่ใช่น้อยนะไอสัตว์เป็นร้อยแล้วคนดูก็งงไอ้เหี้ยขำเหี้ยอะไรกันไอสัตว์
เสียงแม่งโคตรเหี้ยเสียงโคตรเหี้ยต้องจำเจอเจอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ครับมันอัปเดตมาใหม่มันอัปเดตตัวละครมาใหม่
โล
เออใช่เนี่ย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 มึงดูตัวกูดีเนี่ย
แต่ว่าไม่อัปเดตให้กูไงประเด็นอะกูตัวกลางๆเหมือน
เนี่ย
เอาทำทำไมตัวไอ้น้ำเปลี่ยนไปอีกแล้วอะ
เดิม
ใช่เอ้ยไอไอกันไอกันตัวมันก็เปลี่ยน เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอไอตัวทีเปลี่ยน
ใช่ไงตัวกูเปลี่ยน
ตัว ตัวกูเป็นตัวเดิมเลยกูคลาสสิกไอ้สัตว์
เฮ้ยไอเฮียได้ไงวะตีมันดิ
ส้มตำโจ๊ะ
ถ้าทุกคนหันหลังไปนะครับแล้วก็จะเจอ
ชุดสีน้ำตาล
เจอฟาร์มกับน้อง
เจอพ่อกูอยู่นั่นแหละ
เจอเจอน้องเปิด
หันไปมันก็จะเจอพ่อกู
ระเบิดนี่ฟาร์มกู มึงอย่าระเบิดนี่ฟาร์มกู
คิดถึงฉันสักครั้งละไม่ได้คิดถึงใครเฮ้ยมึงดูรองเท้ากู sneaker sneaker Travis Scott อะ
เหี้ย
แต่เจอ
เจอ
กดการนั่ง
กินส้มตำโจโจะ
นั่ง นั่ง นั่งเฮียอะไรวะ
นั่งเย็ด
อ้าวเฮ้ยมึงอย่าลืมนะว่าตรงถ้ำนี้เราแบบยังมีทางที่เรายังไม่ได้ไปใช่ไหม
อ้าว ใช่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 งั้นเรา
ไอ้ทางนั้นอะไอ้ที่ที่มันเป็นไอ้ใยอะใยแมงเหมี่ยวอะ
ที่ที่เทียบตอนนั้นบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มกันนะ
แล้วมันไม่ไกลหรอ
ตอนนี้มันไปละ
เฮ้ยมึงมาดู
อะไรเฮ้ย เฮียสวยมาก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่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 คือมันมีที่แล้วมันมีหีบตรงนี้
ใช่ แต่ทำไมเป็นดินอย่างนั้นนะ
โอ้ยมึงดูเอ้ยน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย สวยไอ้สัตว์ เฮียอยู่ไอ้เฮียมันอยู่อย่างสวยเลย
เจ็บ เจ็บกู เฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god
ไอ้เฮีย
อุ้ยทอง
ไอ้เฮีย
อุ้ยเจ็บ
คือมันสร้างมาด้วยโคตรสวยเลยเฮียโคตรไอ้นี่ทิ้งก่อนไอ้สัตว์
เขาบอกว่ามาเด้อแซบแซบ
โอ้กูมาแล้ว
โอเคมากู
แซ่บแซ่บนัวนัวๆเลย
กูได้ประตูนรกแล้ว
ไหนไปแล้วกำลังไปกำลังไป โอ้ยเจ็บ
ได้ name tag
โอ้ชีต
กูได้ what the dog doing
โอ้ชีตโอ้ fuck โอ้ my god
โอ้ยเอาเลยจุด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 
มาใครใครมีไฟแช็ก
กู
เปิดเปิดประเดิมเลยอาจารย์
เฮ้ยกูกูมีกูมีกูมีไฟแช็กอะอะไรจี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 
เราก็เปิดเอาไอ้เหี้ย เดี๋ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใครเอาวางเนี่ย อ่ะจุด โอ้ โห
เฮีย
ไปเราเข้าไปดูไหม
แม่งโคตรแสบตา <laughs> โคตรสว่างอะ
ใช่เหรอ ไม่นะ โอ้โห my god
ไอ้เฮียโอ้โห
ยินดีต้อนรับสู่ Underworld
อาร์ ไอ พี ตาเฮีย
เฮ้ยเราเอ้ย
โอ้ my god
มึงระวังพวกพวกพี่ลินด้วยมันมันตีมันตีมึงได้นะ
โคตรมืดเลย ปิดปิดแป๊บปิดแป๊บ
เอ้ยไอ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 ทีมึงระวังไอตัวที่แบบมันถือหน้าไม้ไว้นะ
ไม่ไม่กูรู้กูรู้
เอออะไร
เฮียมึงดูตัวโคตรใหญ่อ่ะตัวเป็นตัวอะไรวะ
หมูเหรอ
โอ้โหมึงมึงลองปิดอันนี้ดิ
อ๋อแก๊สแก๊ส
แม่งมืดเลยอะ
ไอที่มันยิงไฟใส่เราไงกัน
แล้วแล้วแบบมันมี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราระวังระวัง ถ้ามันยิงโดนเดี๋ยวประตูพังกลับไม่ได้อีก
กูว่ารีบออกไหม
เอ้ย
เราออกก่อน
เราฟาร์มของก่อนไหม เออออกออกก่อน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 
ออกก่อนไหมเชื่อกูออกก่อน
อ่ะกูกู
ออกก่อนเถอะ
กูกูสร้างที่นี่บังแล้วอ่ะออกออกก็เร็วออกเร็วเลยเข้าดิเข้าดิ
เอาแล้วแล้วกำลังออก
มันยิงมันยิงมาแล้วนะมันยิงมาแล้วนะ
กูกูกูออกมาแล้ว
ไอ้ทีออกยัง เอ้า
อ้าวเฮียละ
ถ้าประตูพัง
เฮีย
ถ้าประตูพังกูช่วยไม่ได้นะมึง อ้าว
อ้าว
ที่ไหน ที
ดี
<laughs> แย่ละ
ถ้ากูตีสวนมันอยู่กูตีลูกปืนสวนมันอยู่
แล้ว
โอ้โห
ทำไมมึงไม่ออกมาเลยล่ะไอ้เหี้ย
พวกกูออกมาละ
กูว่าเราควรเข้าไปช่วยมันไหม
เฮ้ยมันเราเราเราให้ที่ออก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 มาก่อนดีกว่า
เหมือนกูตีปิงปอง
มึงออกมาดิออกมา
มันยิง
เรากูว่าเราเข้าไปช่วยเหอะไป
ฮะ
ทำไมกูออกแล้ว
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะไปอันนี้กูว่าเอาเอาทางที่บ้านดีกว่าไหม
มึงเอาเห็ดกันไหมเอาเห็ดกันไหมมันจะได้ปลดล็อกเอาเห็ด
ไปไปเอาไปทำที่บ้านเอาเลย ไหนไหนเห็ดเห็ดเอาเอาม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 า
มามา โยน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 ให้กูหน่อย
เอาเหี้ยเก็บอุ้ยได้แล้ว อ่าน้ำเอาไปเห็ด
แป๊บไหน
เอาเห็ดไปแดก
อ๋อ
เฮ้อ เฮ้อ
โอ้ชิต
ขอไปเก็บบ้านแล้วเดี๋ยวเอาของไปตกแต่ง
เมื่อกี้กู อุ้ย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 
เฮ้ยเราเด้อเด้อเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใครเนี่ยคำดิ ขอคุยก่อน
มึงมาผิดแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
ไม่ไม่รับเชิญ
เจอกูไอ้เหี้ย
โอ้โหข้างนอกก็สวยเลย
โอเคมากู
แต่มันคราฟธนูยากจังวะเอ้ยมันคราฟไอ้ลูกไอ้ลูกธนูไอ้ข้างบนมันมันมันคือมันคืออะไรอะ
โอเคไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน กูได้ของความแล้ว
ไปแล้วข้างบนคืออะไรวะของธนูอะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ลูกลูกธนูข้างบนมันคืออะไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กลับบ้านทางไหนกูลืมละ
อ้าวเหี้ยมีเข็มที่ไหนไอ้สัตว์
กูไม่ได้เอาทิศมาเพื่อน
ฮะ
กูไม่ได้เอาทิศมาเพื่อน
แย่ละ
การ การ
กวยเอ้ย
เอ้ยแต่
อ้าวกูหล่นไม่เป็นไร
เอ้ยแต่กูจำได้ทางนี้ป่ะ ทางนี่นี่เจอเจอเจอนี่ทางกลับบ้าน
แป๊บนึงกูหล่น กูหล่น
โอเคแล้วกันก่อน กันอยู่ไหนกัน
ไปเลยไปเลย
นี่ทางกลับบ้านอยู่นี่
อุ้ย
แต่ว่า บางทีก็สวย
ตรงตะวันออกวะแสบตาเหี้ย
เอออย่าลืมนะครับออฟตัด <laughs> ชิบหายละ
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายแล้วไปขายเขาอีอ่ะเขาไม่จ่ายสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
เราได้สปอนเซอร์มาเราต้องแบ่งกันนะจ้าเจอแล้วบ้าน
ออฟดิชออฟดิช
เอ้ยโอ้โหแล้วไม่ฉลาดพอวะ
โอ้ย เออ เออเหี้ยอะไรอ่ะ
What the fuck
เอ้ยเอ้ย
ไปเพื่อน ทำไม
I wanna say what you buy
ทำทำไมขุดแล้วกูเจอข้างบนบ้านอ่ะ
I wanna feel what the flag and I
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
fly
อ๋อตรงนี้มันทะลุตรงนี้ลืม
I wanna flag and I fly To the shadows
เอ้าไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวบ้านไหม้เดี๋ยวบ้านไหม้
เฮ้ยเพื่อนชิบหายละ มันขาดอีกแค่บล็อกเดียวเท่านั้น
เหี้ย
เราแย่แน่
I wanna cry in the shine no week Valentine no cry when the shine no need no I can't leave
ไอ้การราคาแค่เดียวกัน อ้าว
อืม
ไอไอทีมันจุดไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
แล้วมันก็เข้าไปแล้ว
เขาเรียกว่าตัดหน้า
ไอ้
สัตว์
อุ้ยอุ้ยดีดีดีเรามาเกิดไอ้ตรงใกล้ๆไอ้ต้นไม้
เหี้ย
ใช่เหรอ
สีเขียวๆอ่ะ
ไอ้กันเร็วกันเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วกูอยากไปดูแล้ว
แป๊บนึงกูขอสร้างอันนั้นก่อน
โอเคมึงจะสะสม
เอ้าน้ำมันเกิดใกล้ๆกันเลยกับที่เราสร้างอันแรกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันอยู่ตรงที่กูปักท็อตไว้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
เปล่า กวนกวนส้นตีน
แล้วทำไมมันมันมีประตู Nether สองอันวะ
เนี่ยเนี่ยมึงเข้ามาดิเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
มันมันมันมีประตูมันมีประตู Nether สองอันเว้ย
อุ้ยน้ำน้ำน้ำไอ้อันนั้นมา
เฮ้ยข้ามดิข้ามดิ
มาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
ไปไป ไปไปน้ำน้ำปล่อยมันก่อน
หนึ่ง แต่ว่าแต่แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้า
แตกแตงโมก่อนอ้ำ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 
แต่แต่ว่าถ้าถ้ามึงฆ่ามันไอ้ผู้ลูกน้องมันจะมาช่วยนะเพื่อนเพื่อนมันอะโอเคไม่มาไม่มา
อ้าวเหี้ย
ไม่ไม่มันอีกอีกตัวนึงถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะไปมันหนีไปแล้ว
เออเออ ขุดท้องก่อนไอ้เหี้ย
กูมาละ
ตามมาตามมาเดี๋ยวกูพาไป
ขุดขุดท้องเนเกอร์ก่อน
กูมาแล้วพวกมึงอยู่ไหนกัน
เนี่ยกูจำได้กูปักท็อตไว้กันลืมอ่ะอันเก่าอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยท็อตกูอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้กันไอ้กันไอ้กันมึงลองมึงลองมึงลองหันขวาไปดูดิมันจะมีมันจะมีประตู Nether สองอันเว้ย
เหี้ยเออว่ะเอ้ยน้ำทองเต็มเลย
เมล็ดทอง
ขุดขุดเอ้ยเราขุดได้ปะได้
ได้ได้ได้แต่แต่มึงระวังไอ้ตัวนั้นดีๆเลยไอ้ตัวทางซ้ายเนี่ยไอ้ตัว
ขุดขุดควอตดิขุดควอต
ไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่เนี่ย
มันจะได้เวลด้วยขุดควอตอ่ะ
ไอ้ไอ้ที่เนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
วัดขุดไงวะ
ยิงกูเหรอยิงกูเหรอไอ้สัตว์โอ้
ทิ้งแม่งเลยเหี้ย
เออ
ไร้ประโยชน์
ควอดควอดนี่ทำทำอะไรได้นะ
ก็ไปทำหลายอย่างอ่ะไอไอพวกวงจรอ่ะมันใช้กัน
เออว่ะ
อ้าวไอสัตว์แล้วกูทิ้งไปแล้ว
อ่ะไอ้สัตว์เอ้ยไม่เป็นไร
แล้วแล้วแบบไอ้ทองที่มันเป็นเม็ดๆมันสามารถทำเป็นไอ้แท่งๆได้ไหม
ได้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 
ได้ได้เป็นก้อนก็ได้แต่แต่มันจะใช้เยอะ
มัน มันแค่เอาแบบ
แล้วทองกับเหล็กอันไหนมันดีกว่ากัน
เหล็กดิทองคือคือคือทอง
เหล็ก
อ้าว
คือ
ก็กูว่าทางนั้นเราเอาทองไปประดับบ้านไหม
กูว่ากันแหละเออว่าไปขุดทองไปเยอะเลย
เกือบตาย
อืมอืม
มันอยู่ข้างล่างก็น่ากลัว
แป๊บนึงกำลังหาลงเนี่ยลงได้ละ
มิ่งมีเสียงด้วย
อยู่ไหนวะ
โว้
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเจอ
การช่วยด้วย
กูเจอกูเจอบล็อกเรืองแสงโคตรสวยเลย
โอ้ยน้ำเพื่อนมันมา
ตายกัน
อะไร
จะตายกัน
อะไรใครกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรใครมา
เลือดเหลือสองหัวใจ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอยู่ไหนกันเนี่ยกูกูเจอพวกมึงเลย
แป๊บน้ำเดี๋ยวกลับไปรอประตูเลยน้ำ
มึงแบบยัง
ยังไม่กลับ
ยังรอดใช่ไหม
ใช่ใช่กูกูกูกำลังขุดขุด
ไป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 กัน
กูกูกำลังขุดแสงอยู่เนี่ย
ไปไปไปออกเลยออกด่วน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 
ระวังด้วยนะถ้าเจอไอตัวที่ถือขวานมันตีแรงมากเลยนะ
ดูดิเนี่ย เนี่ย
เอ้าเฮ้ย
ที่
อุ้ยเจอสลามไฟ
เราค่ะ
เออ
น้ำเจอสลามไฟ
โอ้ย Enderman ตามมาเฮียอืมอืม
นี่มึงตามคนละมิติเลยเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้สัตว์ กลับประตูไปควายกลับประตูไป
น้ำกูเจอสลามไฟอ่ะมันยืนมองกูอยู่อ่ะ
แล้วเราฆ่าไอ้ห่านี้ได้ไหมเนี่ย
กลับประตู ได้ได้ได้
ฆ่าในมิติเนี่ย
ฆ่าเลยฆ่าเลย คือมาผิดคือมาผิด
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮียตีโคตรแรงเลย
อันแล้ว เออ ไปไอ้เหี้ยกูว่า
ไม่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  drop เฮียเสียเวลา
ทำ
อยู่ไหนกัน
กลัวบ้าน
กูออกมาจากนรกแล้วน่ะ
กูเจอสลามไฟด้วย
หรอ
เออตัวบักเอกเลยอ่ะ
อันนี้ไอ้สลามไฟมันเขาบอกว่ามันมันมันจะ drop นี่ให้เราใช่ไหม ไอ้นะที่แบบเป็นแบบแมกมา กลมๆอ่ะ มันเอาไว้ทำมันไว้ทำทำยาได้เว้ย
ซิกมา เออ
เพื่อนเราดูกูกูได้เหี้ยอะไรมา
ไหน
แบบ โอ้
โอ้ยสว่าง
โอ้
นี่มันไฟฉุกเฉิน
แป๊บนึงนะ ท็อตเนี่ยเอาออกไปเลยเหี้ยเพราะกูทำให้บ้านนี้มันดูดีขึ้นร้อยเท่าเลยเนี่ย
โอ้ยสร้างความหรูให้บ้าน
ดูรวย
แล้วครัวใหญ่
ดู ดูหวย
อ้าวเฮีย
เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไฟแบบอันนั้นดิ
ยังไง
นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไฟแบบอันเนี้ย
กูกลัวกลัวแค่อันเดียวดิอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขุดกูปะล่ะ
กลับไปเอาแป๊บ
ไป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 ไกลๆไปไปไปอันนี้ไปไปขุดไฟแล้วก็ไปตกแต่งบ้าน ไป ตีแม่งเลยเหี้ยแม่งกูสัก
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้ทีทีระวัง
ช่วยด้วย
สองตัวสองตัว มีมีดาบกับธนู
เหี้ยโคตรเร็วอ่ะ
แตกแตก
โอ้ยเฮียโล่โล่แม่งจะแตก โอ้ยกูเกือบตีแค่นี้ละแล้วเพื่อนมันจะมา
ไม่ใช่ นี่นี่นี่ไฟไฟไฟเฮ้ยไอ้ Enderman อย่าไปมองนะนี่นี่กันกันกันไอ้ไอ้ต้นนี้มีไฟ จำไว้จำไว้
สวยเอาเลยเดี๋ยวมึงขุดเลยเดี๋ยวกูคุ้มกัน
แล้วเราไปมองหน้ามันไหม
ลอง <laughs> หาเรื่องกูเหรอ
มอง จ้องหน้าแม่งเลยเฮียโอเคกันกูจ้องหน้าแล้วกันจ้องหน้าช่วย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 
ตรงตรงหน้า กู
อืม อืมมากูเล่นกูก็ได้ Ender แล้ว
อ่ะปวดตายยิบหายเลย
ที่ว่ากูมีออฟตัด เขาได้จัด
อุ๊ยมึงอยู่ไหนอะ
เขาได้จัดเอานี่ไงกันนี่ได้เต็มไหมนี่ มึงมึงมึงช่วยขุดไหมเนี่ย
ไปดิแล้วไอ้เฮียทีอะ
ที่อยู่ไหน
ออกมาตกแต่งบ้าน
ไหน
อ๋อโอเคไป
โอเค
ทางนั้นแล้วก็ขุดไป
งั้นกูไปขุด อุ้ยระวังนะอุ้ยตรงนี้ก็มี
โอ้โหถ้ามึง
อย่ามาฆ่ากระเบิง
ฮะ เฮ้ย โอเค
อุ้ยหล่นเจ็บ
โอเคเราเราแค่พอก่อนนะกัน
พอละเอาเอาแค่นี้แหละ
เออ อันนี้แหละเฮียไม่ต้องเยอะหรอกเออ
ก็ว่าดีกว่ากูเปิดแม่งเลย shader
อืม มันเหมือนอยู่คนคนละโลกเลยอะ โอเค โอ้โห เช็ดเค โอ้โห yes sir อ่ะ โอ้โหมันดูหรูหราขึ้นเยอะเลยวะ
รู้ฮาลา
เฮ้ย
เฮ้ยบนเตียงนอนแล้วมันก็ต้องมีด้วย
เราเลยไม่เคยทำกระจกใช่ไหมกระจกกระจกหมดก็กระจกไอ้ shader นี่มันสวยป่าวะ
สวยสวยสวยมันจะใสอ่ะ
โอ้ เอาไหมกัน
แบบมันใสแบบใสแจ๋วเลย
อันนี้ถ้าถ้าใครได้ลูกตาไอ้ไอ้ Enderman อะมึงเอาไว้ตรงไอ้กล่องเก็บสมบัตินี่นะ
บ้านเราไม่ใช่บ้านเหล็กกลางๆแล้ว
ตอนนี้มันกลายเป็นฐานทัพเอาเป็นเจอแล้ว แมวแมวโอ้
โอ้
ถ้าแบบเล่น พี ซี แบบมีอะไรทำปุ๊บมาไปเล่น พี อี ต่อครับ Bedrock
เออว่ะ
พี อี พี อี อ่ะไอไอ Bedrock อ่ะไม่ไม่ค่ามือถืออ่ะ มันมันเจ๋งเหมือนกัน ไอแบบ Minecraft อ่ะไออะไรวะไอ Minecraft มือถือมันแบบอะไรวะไอแบบ มา market อ่ะมันสามารถซื้อแบบจากคนอื่นได้เว้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูส่ง trailer ให้ดูไหม
เอ้ย
บอกแล้วมันน่าเล่นอยู่นะ
แล้วเราต้องเล่นเอ้ยเราเอ้ยเราเราเล่นในคอมได้ใช่ไหมเฮ้ยน่าน่าน่าเล่นมากเลยกูจะที่อ่านพี่อะไร
ใช่ใช่ ใช่กู กูถึงบอกมึงไงแต่ว่า นั่นแหละเราเล่นนี้ไม่จบเลยเพื่อนไอสัตว์
สองหนึ่งสองอัพ
ฮะ
พวกกูมาโคตรไกล ไอ
หายกี
สูงยังแซดแซดยังซอย
เฮ้ยเราไปหาหมูเฮ้ยกูอยากไอ้พีระมิดอะ
เออใช่ไปไหม ทะเลแต่ว่าต้องเจอทะเลทรายนะ
เออเฮ้ยทีไปไหมไปหาพีระมิดปะ
ไป
ไปกัน
มันบอกไปหมดอะ
ไอ้เหี้ยทีเอาจริงว่ามัน
มันมันมันได้หมดอะ
อะไรที่เป็น Minecraft มึงไปหมดอะไอ้เหี้ย
เออมันมันได้หมดเลยตอนเนี้ย เอ้ยไม่ขาดเป็นได้ไปคุยสายเขาเล่นกัน
โอ้ยแม่ซื้ออะไรมาให้กินวะ
โอ้ โอ้ shit oh my gosh แล้วไอทีแล้วตรงเนี้ย
มันแหว่งอ่ะของไม่ครบเดี๋ยวเผาแป๊บ
เออ
เยี่ยพัฒนาสัตว์
อุ้ยหิวจังเลยกินดีกว่า